ค่ะ วันนี้อยู่กับสวนอิ่มสุข Happy Garden by บี นะคะ วันนี้สวนอิ่มสุขจะพามาทำฮอร์โมนไข่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ฮอร์โมนไข่หมักเพียงสามวันนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เร่งดอก เร่งผลนะคะ เร่งดอก เร่งผลดีเกินคาดนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้นมะนาวออกดอกเพียบเลยนะคะ ต้นอะโวคาโดกำลังออกดอกเพียบค่ะ พริกดก ดอกไม้ ดอกใหญ่สวยนะคะ สีสดสวยสดใสนะคะ อ่า อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์มีไข่นะคะ มีไข่สี่ฟอง แล้วก็มีชูรส ชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไข่ขอเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ เป็นเบอร์ใหญ่สุดนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงของเรานี้ ก็คือละลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อัตราส่วนของเราจะใช้ จะจะทำให้ดูนะคะว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ นี้เป็นเกลือชมพูนะคะ สวนอิ่มสุขจะเพิ่มเกลือชมพูมาให้เพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุต่างๆให้กับพืชผักนะคะ ค่ะ ไข่อันนี้เราตีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไข่ ไข่สี่ฟองนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะอุปกรณ์มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขวดเปล่านะคะ ขวดแล้วก็พร้อมฝา แล้วก็กรวยนะคะ ทำเตรียมกรอกนะคะ แล้วก็มีกรวยนะคะ อะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆเตรียมนะคะ อันดับแรกเราจะใช้อะไรก่อนคะ ไข่นะคะ เราใส่ ใส่ชูรสก่อนก็ได้นะคะ ใส่ ใส่อะไรก่อนก็ได้ ใส่ไข่นะคะ นี่ที่เราตีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไข่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ อันนี้ไข่นะคะ สี่ฟองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะใส่เกลือชมพูนะคะ สี่ช้อนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ สี่ช้อนชานะคะ ใส่สี่ช้อนชาค่ะ สี่ช้อนไม่ไม่พูนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ กะประมาณสี่ช้อนชานะคะ ค่ะ สามแล้วนะคะ สี่นะคะ สี่ช้อนชานะคะ ต่อไปเราจะใส่ชูรสนะคะ ชูรสนะคะเพื่อนๆ ใส่ชูรสสี่ช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ สี่ค่ะ สี่ช้อนนะคะ ต่อไปเราจะใส่นมเปรี้ยวนะคะ เราจะใช้นมเปรี้ยววีตาเก้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อ อะไรก็ได้นะคะ เราจะใส่ ใส่หมดเลยนะคะ เพื่อเราจะเพิ่มจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ในนมเปรี้ยววีตาเก้นจะมี หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัวนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราสามารถใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเราจะละลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลเราจะใส่ประมาณกี่ช้อนดีคะ ในสูตรของเราจะใช้ประมาณ เอ่อ เราละลายมาแล้วนะคะ สี่ช้อนนะคะ ที่จะใส่สี่ช้อนนะคะ น้ำตาลค่ะ ประมาณสี่ช้อนนะคะ ครึ่งหนึ่ง สี่ช้อนนะคะ ใส่มาเรียบร้อยแล้ว สี่ช้อน ต่อไป นะคะ ละลายนะคะ ละลาย ให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ชูรสก็เป็น ธาตุเสริมให้รากเจริญแข็งแรงนะคะ ให้พืชเจริญเติบโต ส่วนไข่ก็ให้โปรตีนนะคะ โปรตีนบำรุงใบบำรุงดอกนะคะ ทำให้เจริญเติบโตนะคะ ทำให้มีดอกสวย พริกก็มีลูกโตดอกดกนะคะ ส่วนเกลือก็มีแร่ธาตุต่างๆ เพิ่มวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ให้กับ ต้นพืชของเรานะคะ เกลือชมพูนะคะ ตามปกติแล้วเกลือชมพูเขาก็จะ มีแร่ธาตุนะคะ มีแร่ธาตุประมาณ ประมาณไม่ไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่ ชนิดนะคะ ตามที่เราได้ศึกษามานะคะ ประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยลองใส่ดู เพราะว่าเราสั่งมาแล้วเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็อยากจะใช้ ให้หมดโดยการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ มาเป็น เสริมแร่ธาตุให้กับต้นไม้เพื่อที่จะ พืชใบพืชดอกพืชผลนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พืชอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะนำไปฉีดได้หมดเลยนะคะ ผักผลไม้ไม่ว่าจะเป็นมะยม อะโวคาโดนะคะ มะนาว แล้วก็ ชมพู่ มะพร้าวนะคะ มีชมพู่มีมะพร้าวแล้วก็ อะไรอีกล่ะคะเพื่อนๆเงาะนะ ต้นเงาะก็ได้นะคะ มังคุด ฝรั่งนะคะ ที่สวนเราจะปลูกฝรั่งไว้เยอะ ทีนี้เราปลูก พืชผักไว้เยอะ เราก็เลยต้อง อทำเยอะๆหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้เราละลายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้า บางคนไม่ได้ตีไข่มาก่อนนะคะ เราจะใช้เครื่องบดเครื่องตีก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้เนียนละเอียด เนื้อจะได้เข้ากันนะคะ อันนี้เกลือก็ยังไม่ละลาย ชูรสก็ยังไม่ละลายนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทรายแดงที่เราไม่ฟอกสีมาจากโรงงานที่ยังไม่ฟอกสีนะคะ ค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงที่ไม่ฟอกสีนะคะ จะเป็น จะธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ค่ะ เวลาเราไปพ่นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการให้จับใบจับ เราก็สามารถจะใส่ บางคนก็จะใส่น้ำ ยาล้างจาน หรือบางคนก็จะใส่น้ำมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ใส่น้ำมะพร้าวสกัดเย็นเพื่อจับใบนะคะ เวลาเราฉีดพ่นต้นพืชนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันก่อนที่บีทำมาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ขวดนะคะ เราใส่ขวด อันนี้วันก่อนเราใส่ เราทำ ทำฮอร์โมนไข่สามวันแล้วนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ อันนี้บีจะทำมาแล้วนะคะ เขย่า เขย่า เขย่านะคะ แล้วก็อัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะทวนสูตรอีกทีนึงนะคะ สูตรของเราก็จะมีชูรสนะคะ ชูรสสี่ช้อน ไข่สี่ฟอง เกลือชมพูสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็ไข่สี่ฟองนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะ ค่ะ อันนี้เราทบทวนสูตรนะคะ สูตรในการฉีดพ่นของเรานะคะ ก็จะ อ่า สองช้อนโต๊ะใส่น้ำยี่สิบลิตรนะคะ ในส่วนผสมน้ำยี่สิบลิตร หรือบางทีก็กะกะได้นะคะ อาจจะมากน้อยสามารถกะเพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ แล้วแต่จะใช้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่บัวรดน้ำ ถ้าบัวรดน้ำเราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ บัวรดน้ำจะอยู่ประมาณห้าลิตรถึงสิบลิตรนะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้บีจะใส่ขวดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ป๊อกกี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ทำ ทำในวันก่อนนะคะ ที่มีทำไว้ ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เราทำอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าที่สวนเราจะใช้เยอะนะคะ เราจะต้องทำไว้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ นี้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพ่นใส่พืช เราต้องทิ้งไว้สามวันนะคะ ค่ะ ตั้งทิ้งไว้สามวันเอาไว้ในบ้านของเรานะคะ ไม่ต้องตากแดดนะคะ เอาไว้ในบ้านอุณหภูมิปกตินะคะ อันนี้ที่บีทำมาแล้วใส่ป๊อกกี้ไว้เรียบร้อยแล้วบีจะพ่นใส่ต้นไม้ให้ดูนะคะ เราก็ต้องฉีดลดพ่นแบบนี้นะคะ เราผสม ป๊อกกี้บีจะใส่ อ่า หนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ เราก็จะพ่นแบบนี้นะคะ ดอกสีสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่นรอบๆให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ดอกกำลังจะ ดอกยังตุมๆอยู่กำลังจะบานนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ผักเคลนะคะ พ่นลงไปที่รากหรือใบก็ได้นะคะ ค่ะ นะคะ นี่ต้นพริกนะคะ ค่ะ นี่เราเสริมแร่ธาตุโดยการใช้ไข่นะคะ เปลือกไข่ เพิ่มโปรตีนนะคะ ต้นพืชจะได้เจริญเติบโตนะคะ ค่ะ อันนี้พริกจะได้คั่วเหนียวนะคะ ดอก ดอกไม่หลุดนะคะ จะได้ติดผลนะคะ ค่ะ จะได้ดกๆนะคะ ดกๆนะคะ ต้นพริกนะคะ ดอกก็สวยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ เก็บไว้สามวันถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ไม่น่าจะเกิน ห้าวันนะคะ ต้องใช้ให้หมดนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ